เจาะแผนอาร์เซนอลเริ่มใช้ไค ฮาแวร์ตซ์ถูกวิธีวิ่งสลับพื้นที่กันเพลินเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนใน channel YouTube คนคลั่งบอล by Petr Boat นะครับ เมื่อวานวิเคราะห์มาดริดไปแต่ก็มีแฟนอาร์เซนอลบอกว่าทำแผนอาร์เซนอลด้วย Petr Boat จัดให้นะครับ ดู full match จบแล้วนะครับ เกมที่อาร์เซนอลเจอกับบาร์เซโลนาได้เห็นว่าวันนี้เล่นไม่เหมือนที่เคยทำในซีซั่นที่ผ่านมาจะมียังไงบ้างรอชมกันได้ แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ นี่เลยครับ ใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดารัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด 12 สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก WASC BC Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten 1 ถึงเกรด 12 หรือว่าอนุบาล 1 ถึงม 6 ติดต่อทางเพจหรือโทรที่เบอร์ 0819294229 ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ช่อง Petr Boat กันด้วยนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับ ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน ปกติในซีซั่นที่จบไปซีซั่นล่าสุด อาร์เซนอลจะเล่นแผน 4-3-3 แต่ว่าช่วง Build Up เนี่ยจะมีแบ็กซ้ายอย่างโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกหุบเข้ามาเป็น Inverted Fullback แล้วก็ช่วง pre-season นัดแรก ๆจำได้ว่านัดที่เจอกับ All Star Major League ก็เล่นแผนเดียวกันแค่เปลี่ยนจากฝั่งซ้ายซินเชนโกมาเป็นฝั่งขวายูเลียนทิมเบอร์ที่หุบเข้ามา ส่วนนัดล่าสุดนะครับที่เจอกับบาร์เซโลนาไม่ได้เล่นแผน Inverted Fullback ครับ เล่น 4-3-3 แบบ Original แบบปกติตามภาพนี้เลยนะครับ ช่วงที่ขึ้นเกมกันจะยืนเป็น 4-3-3 ในการ Build Up เซนเตอร์ก็ตามนี้ แบ็คขวาเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นยูเลียนทิมเบอร์แล้วก็กองกลางตัวรับใช้เป็นโทมัส Partey ส่วนมิดฟิลด์เบอร์ 8 2 คนคือมาตินโอเดกาดกับไคฮาแวร์ตซ์ซึ่ง Partey นัดนี้เล่นได้ดีมากๆ เรียกว่ายืนห้อยคนเดียว เก็บกวาดทุกอย่างได้เลย ดูภาพนี้ภาพเดียวไม่พออ่ะ อีกจังหวะหนึ่งนะครับ ลักษณะใกล้เคียงกัน 4-3-3 แบบชัดเจนนะครับเซนเตอร์ 2 แบ็ก2ข้างแบบไม่มีหุบเข้ามาเป็น inverted fullback เลย แล้วก็ตรงกลาง 3 คนเล่น 4-3-3 แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นของ Arsenal นะครับ ตอนที่เล่นเกมรับ ช่วงที่จะบีบ pressing ใส่คู่ต่อสู้ ถ้าเป็นช่วงที่คู่ต่อสู้กำลังขึ้นเกมจากแดนตัวเอง ตัวรุกของ Arsenal ปีก 2 ข้างนะครับ ทั้งเลอันโดทรอสซาแล้วก็บูกาโยซาก้าจะบีบไป pressing เลยครับ รวมไปถึงบางจังหวะก็ให้มาตินโอเดกาดหรือไคฮาเวสสลับกันขึ้นมาบีบด้วย เรียกว่า press จากแดนบน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคู่ต่อสู้ที่เจอด้วย เขาสามารถแกะ press โซนนั้นไปได้ พาบอลไปถึงโซนกลางสนาม วิธีการเล่นเกมรับของอาร์เซนอลจะเปลี่ยนนะครับอาร์เซนอลจะไม่ให้แบ็กสองข้าง ต้องเจอสถานการณ์ดวล1ต่อ1เลยทำให้ปีกสองข้างอย่างทรอสซาและก็บูกาโยซาก้าถ้าเกิด บอลมาอยู่ตรงโซนกลางสนามทรอสซากับบูกาโยซาก้าจะไม่ได้บีบตรงกลางแล้วแต่จะถอยไปป้องกันพื้นที่ด้านข้างนะครับไปช่วยฟูลแบ็กทรอสซาก็ไปช่วยทิมเบอร์ซาก้าก็ไปช่วยเบนไว้ง่ายๆเลยส่วนคนที่ขึ้นมาบีบ pressing แทนจะเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 2 คนก็คือไคฮาแวร์ตซ์กับมาร์ตินโอเดการ์ดตามภาพนี้เลยช่วงที่อยู่แดนคู่ต่อสู้ ปีกช่วยกองหน้า pressing แต่ถ้าเกิดมาถึงโซนกลางสนาม ปีกถอยไปช่วยฟูลแบ็กแล้วให้มิดฟิลด์เบอร์ 8 2 คนขึ้นมาช่วย pressing แทนอันนี้คือลักษณะการเล่นคร่าวๆของอาร์เซนอลทั้งตอนขึ้นเกมรุกแล้วก็ตอนเล่นเกมรับทีนี้ครับจุดที่มันดีมากๆของอาร์เซนอลก็คืออยากให้ดูเรื่องของการเล่น half space หลายคนอาจจะสงสัยว่า half space คืออะไรแปลแบบง่ายๆมันคือพื้นที่กึ่งกลางนะครับโซนฟุตบอลแบ่งออกเป็น3โซนนะครับถ้ามองแบบแนวตั้งนะก็คือ พื้นที่ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับพื้นที่ตรงกลางแล้วก็พื้นที่ด้านข้างฝั่งขวาแต่ช่วงกึ่งกลางตรงเนี้ยช่วงกึ่งกลางจากพื้นที่ตรงกลางไปทางซ้ายมันจะมี half space อยู่พื้นที่จากตรงกลางไปทางฝั่งขวามันมี half space อยู่พื้นที่ว่างส่วนแบ่งของ3โซนนี่คือ half space แล้ววิธีการเล่นของ Arsenal โจมตี half space ได้ดีมากให้ดูจังหวะนี้นะครับจะเห็นเลยว่าเป็นจังหวะที่บูกาโยซาก้าเนี่ยเขา ยืนชิดเส้นจ๋าเลยแล้ว อาร์เซนอลมีการโจมตี half space ตรงไหนให้ดูตรงมาร์ตินโอเดการ์ดปกติแล้วโอเดการ์ดเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 8 กึ่งเบอร์ 10 แต่จังหวะเนี้ยเขาเห็นแล้วว่าทรอสซาก็อยู่ตรงพื้นที่ half space เห็นไหมครับพื้นที่กึ่งกลางระหว่างแบ็คขวากับเซนเตอร์ตัวขวาของทางบาร์เซโลนากาเบรียลเชซุสก็วิ่งเข้าตรงกึ่งกลางเลยนะครับก็คือตรงกลางคู่เซนเตอร์มาร์ตินโอเดการ์ดก็วิ่งโจมตีเข้าตรงพื้นที่ half space เลยนะครับตรงพื้นที่ของเซนเตอร์กับแบ็คซ้ายวิ่งโจมตีแบบนี้นะครับแล้วมันไม่มีทางเลือกครับทำให้แผง back four ของบาร์เซโลนาเนี่ยเขายืนกว้างไม่ได้ถ้าจังหวะนี้ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายไม่วิ่งตามมาร์ตินโอเดการ์ดเข้ามาจะกลายเป็นว่า อาร์เซนอลจะมีผู้เล่น3ต่อ3ในการดวลกับบาร์เซโลนาก็คือโอเดการ์ดเชซุสทรอซาดวลกับกองหลัง3คน3ต่อ3นี่คืออันตรายมากบาร์เซโลนาไม่สามารถให้เกิดสถานการณ์แบบนั้นได้ก็เลยต้องให้แบ็กซ้ายวิ่งตามมาร์ตินโอเดการ์ดเข้ามาด้วยการเล่นลักษณะแบบนี้โจมตี half space แบบนี้มันคือการทำให้แผง back four ของคู่ต่อสู้ยืนกันแคบลงไม่ได้ยืนกันกว้างยืนกันแคบลงพอยืนกันแคบลง ข้อดีของบาร์เซโลนาก็คือสามารถปิดพื้นที่3ตัวรุกที่วิ่งเข้าไปได้แต่ข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือซาก้าโล่งโจ้งครับ ซาก้าโล่งโจ้งจังหวะนี้ Partey ส่งบอลให้เชซุสเชซุสเคาะกลับให้กับไคฮาแวร์ตซ์ฮาแวร์ตซ์เห็นเลยครับว่าบูกาโยซาก้าเนี่ยโอ้โหโล่งโจ้งเลยเพราะอะไรเพราะแบ็กซ้ายของบาร์เซโลนาเขาวิ่งตามมาร์ตินโอเดการ์ดไป เห็นไหมแบ็กซ้ายวิ่งตามไปนะครับน่าจะเป็นอลอนโซผมไม่แน่ใจนะครับวิ่งตามโอเดการ์ดทำให้บูกาโยซาก้าที่ยืนชิดเส้นเนี่ยโล่งแล้วจังหวะนี้ไคฮาแวร์ตซ์สวิชบอลค่อนข้างสวยปัดออกไปทางขวาเลย ลูกนี้ซาก้าก็เลยโล่งๆเลยวิธีการเข้าทำแบบนี้เกิดขึ้นหลาย play มากๆของอาร์เซนอลก็คือถ้ามันมีโอกาสวิ่งโจมตี half space ทำให้ back four บาร์เซโลนาแคบและพื้นที่ด้านกว้างซาก้าจะโล่งเกมวันนี้ในครึ่งแรกซาก้าเลยได้ขึ้นบอลแบบโล่งๆหลายทีด้วยวิธีการเล่นแบบนี้ของอาร์เซนอลแต่ถามว่านี่คือวิธีที่อาร์เซนอลเล่นบ่อยที่สุดหรือเปล่าในครึ่งแรก ต้องบอกว่าไม่ใช่ วิธีนี้โจมตีบาร์เซโลนาได้ผลก็จริงแต่ไม่ได้เล่นบ่อยที่สุดที่เล่นบ่อยที่สุดคือการวิ่งสลับฟันปลาระหว่างตำแหน่งของเลอันโดทรอสซากับไคฮาแวร์ตซ์นะครับเผื่อสงสัยเราไปดูกันนะครับว่าเขาทำยังไงคือผมรู้สึกว่าวันนี้มิเกลอาร์เตต้าดูจะใช้งานไคฮาแวร์ตซ์ได้ดีขึ้นนะครับผมเคยวิเคราะห์มาเสมอว่า ฮาแวร์ตซ์เขาไม่ได้คุ้นชินกับการเล่นเป็น playmaker กับการเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์8ที่จะต้องเป็นคนคอยขึ้นเกมเพราะเขาถนัดเรื่องของการเล่นแดนบนมาตลอดให้ลงมาเล่นต่ำมันไม่ใช่ของถนัดของเขาคุณจะไปคาดหวังให้ฮาแวร์ตซ์มาเป็น playmaker อีกคนร่วมกับโอเดการ์ดนั่นคือการใช้ฮาแวร์ตซ์ได้ผิดวิธีมากๆเพราะเขาไม่ใช่ playmaker จะใช้ฮาแวร์ตซ์ให้ดีคือต้องเล่นกับพื้นที่ว่างให้เป็นให้เล่น off the ball ฮาแวร์ตซ์บ่อยๆนะครับแล้ววันนี้โหสลับฟันปลากับทางเลอันโดทรอสซาเพลินเลยถ้าจังหวะไหนเลอันโดทรอสซาวิ่งต่ำลงมาฮาแวร์ตซ์จะวิ่งโจมตีพื้นที่ว่างที่ทรอสซาดึงตัวประกบมาให้นึกภาพตามถ้าทรอสซาลงมาล้วงบอลต่ำคือเขาดึงแบ็คขวาคู่ต่อสู้มาด้วยแล้วพอดึงแบ็คขวาคู่ต่อสู้มาตรงฝั่งขวาของคู่ต่อสู้จะว่าง ฮาแวร์ตซ์จะวิ่งโจมตีเช่นกันบางทีไม่ต้องวิ่ง drop ต่ำก็ได้บางทีทรอสซาเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลาง เขาก็ดึงแบ็คเข้ามาพอดึงแบ็คมาเหมือนเดิมครับฮาแวร์ตซ์จะวิ่งสลับตำแหน่งตรงนั้นหลายทีดูจังหวะนี้ก่อนนะครับทรอสซาลงมาล้วงเอาบอลต่ำเห็นไหมฮาแวร์ตซ์เห็นพื้นที่แล้วว่าเฮ้ย ดึงตัวประกบมาได้ว่ะดึงแบ็คขวาบาร์เซโลนามาได้ว่ะฮาแวร์ตซ์ก็เลยรีบวิ่งจี้ไปตรงนั้นทันทีเห็นไหมเพื่อนโยนบอลยาวมาฮาแวร์ตซ์ได้บอลแล้วฮาแวร์ตซ์เห็นว่าเฮ้ยเชซุสวิ่งมีตำแหน่งสวยๆว่าฮาแวร์ตซ์ก็เลยแทงต่อให้เลยเห็นไหมครับทรอสซาลงมาเอาบอลต่ำฮาแวร์ตซ์วิ่งไปแทนที่ให้แล้วเกมนี้อาร์เซนอลเล่นแบบนี้โคตรเยอะ เวลาที่ทรอสซาอยู่ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ปีกซ้ายไม่ว่าจะลงมารับบอลจากแบ็คเลี้ยงตัดวิ่งตัดเข้ามารับบอลจากแดนกลางฮาแวร์ตซ์จะวิ่งฉีกเข้าไปตรงพื้นที่ตรงนั้นโคตรเยอะ นี่คือการใช้งานฮาแวร์ตซ์ที่ผมรู้สึกว่าดีกว่าหลายๆนัดที่ผ่านมานะครับและจังหวะนี้ก็ทำได้ค่อนข้างสวยหรือจะเป็นจังหวะนี้ครับให้ดูภาพเลอันโดทรอสซาเป็นปีกซ้ายใช่ไหมแต่จังหวะนี้เขาเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงสิยืนตำแหน่งหุบเข้ามาด้านในแล้วพอเลอันโดทรอสซาหุบเข้ามาด้านในฮาแวร์ตซ์ต้องทำอะไร ฮาแวร์ตซ์วิ่งฉีกออกข้าง เพราะทรอสซาดึงตัวประกบมาให้แล้วนะครับฮาแวร์ตซ์จะยิ่งวิ่งออกเหมือนเป็นปีกซ้ายเลยนะครับเพียงแต่ผมก็ต้องบอกแบบนี้ว่า มันแปลกใหม่หรือเปล่ากับวิธีการเล่นแบบนี้ของอาร์เซนอลผมจะบอกว่าถ้าเป็นฤดูกาลก่อน ปีกซ้ายอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ก็หุบเข้ามาข้างในบ่อยนะ และคนที่ฉีกออกข้างมีไหมมีก็คือกรานิตชาก้าไงแต่อาร์เซนอลเปลี่ยนวิธีการเล่น ถ้าคนที่ฉีกออกข้างเป็นกรานิตชาก้าส่วนใหญ่ชาก้าจะฉีกออกข้างไปทำเกมบางทีฉีกออกข้างไปครอสบอลให้กองหน้าหม่งก็มีแต่พอเป็นไคฮาแวร์ตซ์มามิเกลอาร์เตต้าจะเล่นเหมือนกับที่เคยใช้งานกรานิตชาก้าไม่ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนแล้วมันจะไม่ใช่ ฉีกออกข้างเพื่อไปเปิดหรือไปทำเกมแล้วอันเนี้ยฉีกออกข้างส่วนใหญ่ไปทำอะไรรู้ไหมครับไปลุ้นยิงประตู ดูจังหวะนี้นะครับทรอสซาหุบเข้ามาฮาแวร์ตซ์วิ่งฉีกออกข้างแล้วก็โอเดกาแทงออกขวาให้กับทางบูกาโยซาก้าเห็นไหม พอซาก้าขึ้นทางฝั่งขวาตำแหน่งของฮาแวร์ตซ์เขาจะไม่วิ่งเข้าไปรอยิงตรงกลางเลยนะจะไม่เล่นแบบเป็น striker เบอร์ 9ไม่เล่นแบบเป็น false nine ไม่เล่นแบบเป็นกองกลางตัวรุกด้วยนัดนี้ไคฮาแวร์ตซ์เวลาที่วิ่งสลับฟันปลากับทางเลอันโดทรอสซาเขามุ่งคิดอย่างเดียวคืออะไรเสาไกลเสาไกลเสาไกลโจมตีเสาไกลตลอดเวลาน่าเสียดายที่จังหวะนี้ตอนเปิดเข้าไปติดบล็อกไม่อย่างนั้นฮาแวร์ตซ์อาจจะได้ลุ้นยิงประตูแล้ว เป็นการบ่งบอกครับว่าก่อนที่ซาก้าจะหลุดไปสุดเส้นฮาแวร์ตซ์ยกมือขอแล้วนะบอกว่าเฮ้ยส่งบอลมาให้ทีฮาแวร์ตซ์เล่นแบบนี้เยอะมากในเกมนี้หรือถ้ายังไม่เห็นภาพ ไปดูจังหวะนี้เพิ่มเติมกันได้นะครับ ว่ามันเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ตอนนี้ในภาพฮาแวร์ตซ์ยังอยู่ตรงกลางใช่ไหม แต่พอฮาแวร์ตซ์เห็นว่าเลอันโดทรอสซากำลังจะเลี้ยงพาบอลเข้าไปตรงกลางแทน พอทรอสซาวิธีการเล่นกำลังจะเลี้ยงบอลเข้ามาด้านในฮาแวร์ตซ์ต้องทำอะไร พื้นที่ตรงฝั่งซ้ายมันโล่งฮาแวร์ตซ์ก็จะวิ่งฉีกออกไปแล้วพอวิ่งฉีกออกไปนะครับตำแหน่งของเขาอยู่ตำแหน่งไหนเหมือนเดิมเป๊ะครับยืนเสาไกลอยู่ไกลสุดตลอดเวลาทำหน้าที่อะไรล้อมงทำไมมิเกลอาร์เตต้าถึงให้ฮาแวร์ตซ์ไปรอเสาไกลอย่างเดียวเพราะฮาแวร์ตซ์มันสูงไง ฮาแวร์ตซ์สูงแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศดีตอนอยู่เชลซีเนี่ย ลูกหลุดเดี่ยวไม่ค่อยเข้า เอาว่ากันตามตรงไม่ใช่คนที่จบสกอร์คมขนาดนั้น ลูกหลุดเดี่ยวไม่ค่อยเข้าหรอกครับ แต่ฮาแวร์ตซ์มีสถิติการเล่นลูกกลางอากาศที่ค่อนข้างดี เพราะว่ารูปร่างค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้ซาก้าเปิดไปด้วย แต่ว่าลูกนี้ก็ต้องชมแนวรับบาร์เซโลนาที่พอจะแบบเบียดเบียดไถๆแล้วก็ป้องกันได้นะครับ เกือบเสร็จฮาแวร์ตซ์เหมือนกัน แล้วก็เห็นเลยว่าทรอสซาเองเป็นปีกซ้ายนะ แต่เลี้ยงตัดเข้ามาเนี่ยยืนเป็นกองหน้าตรงกลางเลย เห็นไหมการวิ่งสลับฟันปลาแบบนี้อาร์เซนอลทำเยอะมากๆ วิ่งสลับพื้นที่กันเพลินมากๆ แล้วฮาแวร์ตซ์เนี่ย มุ่งจะยิงเสาไกลจริงๆนะครับ แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับ จังหวะที่อาร์เซนอลได้ประตูตีเสมอ 2-2 ซาก้าขึ้นทางฝั่งขวา เหมือนเดิมเลยนะครับ อาร์เซนอลวิ่งโจมตีตรง half space เพื่อให้ซาก้าว่าง พอซาก้าได้โจมตี ถามว่าฮาแวร์ตซ์วิ่งเข้าไปอยู่ตรงกลาง เหมือนโอเดกาดเหมือนเชซุสไหม ไม่ครับ เสาไกลเหมือนเดิม และลูกนี้เปิดเข้ามาโอเดกาดโดนบอลก่อนแล้วมันเลยไปถึงฮาแวร์ตซ์ยิงจ่อๆไม่เหลือครับตีเสมอ 2-2 คือเปิดไปถึงโอเดกาดนะ แต่ฮาแวร์ตซ์รออยู่เสาไกล และพอบอลจากโอเดกาดมาถึงฮาแวร์ตซ์มันก็จ่อๆโล่งๆครับ ยิงลูกนี้ไม่เหลือ นี่คือ trick ในการโจมตีใส่ทางบาร์เซโลนาเลย ซึ่งเหมือนที่ผมบอกไปว่า นี่แหละ โอเคเลย ตั้งแต่ดูฮาแวร์ตซ์เล่นกับอาร์เซนอลมา ถามว่านัดนี้เนียนไหม ก็ยังไม่ได้ถึงกับเนียนนะ บางจังหวะมีจ่ายขวางสนามเสีย ลงมาล้วงต่ำแล้วก็ส่งเสียก็มี แต่ผมรู้สึกว่าดีขึ้น ดีขึ้นตรงที่ มันหา balance ที่ลงตัวนะครับว่าจะใช้งานฮาแวร์ตซ์ยังไงให้ work ที่สุด เพราะเหมือนที่ ผมวิเคราะห์ตั้งแต่คลิปแรกของช่องนี้เลยว่า ถ้าคุณจะใช้ฮาแวร์ตซ์ให้เหมือนชาก้า เป็นตัวทำเกม ฉีกออกข้างไปเปิด มันไม่ได้ครับฮาแวร์ตซ์นั่นไม่ใช่ธรรมชาติของไคฮาแวร์ตซ์นะครับ เวลาฉีกออกข้างไปเปิดฮาแวร์ตซ์จะไม่ใช่คนที่ไป cross บอลแม่น แต่ฮาแวร์ตซ์จะเป็นคนที่รอคน cross มาให้เขาหม่งทำประตูมากกว่า แล้ววันนี้ ใช้ได้นะครับ วิ่งสอดไปรอเสาไกล คือเอาจริงๆ ถามว่านี่เป็นนัดแรกไหมที่ฮาแวร์ตซ์วิ่งสอดขึ้นไปรอยิงเสาไกลไม่ใช่ ผมเห็นนัดก่อนหน้านี้ก็มีจังหวะแบบนี้ ไอตอนที่ยิงลูกแรกได้ ก็มีจังหวะแบบนี้นะครับ ไอตอนที่เล่นเกมอุ่นเครื่องนัดแรกก็มีจังหวะสอดขึ้นไปเสาไกลแต่ว่ายิงไม่เข้า ก็จะเห็นว่าจริงๆฮาแวร์ตซ์สอดขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะ เพียงแต่ผมกำลังจะสื่อว่าที่ผ่านๆมามันคือการวิ่งสอดตามสถานการณ์ แต่นัดนี้ฮาแวร์ตซ์วิ่งสอดตามแท็กติก ที่ผ่านมามันคือสัญชาตญาณมันคือ sense แต่วันนี้รูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลเล่นแบบไม่มี inverted fullback ด้วยเนี่ย เล่นมาเพื่อป้อนบอลให้ฮาแวร์ตซ์เหมือนเป็นกองหน้าเสาไกลจริงๆ อันนี้คือแท็กติกจริงๆ เพราะเกมนี้ลักษณะโจมตีแบบนี้เยอะมาก เยอะแบบสุดๆเลยนะครับ ทีนี้ครับเกมในครึ่งหลังถอดฮาแวร์ตซ์ออกนะครับ ส่งเอมิลสมิธโรลงมา อาร์เซนอลก็ยังเล่น 4-3-3 เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ใช้ inverted fullback ยืน back four แบบนี้ Partey ห้อยต่ำโอเดกาดยืนแล้วก็เอาเอมิลสมิธโรเล่นแทนตำแหน่งของไคฮาแวร์ตซ์เลย แบบเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่ วิธีการเล่นเปลี่ยนเลยครับ พอไม่ใช่ไคฮาแวร์ตซ์ตอนแรกผมก็คิดนะว่า อาร์เตต้าจะยังให้เล่นเหมือนเดิมปะว่าให้มิดฟิลด์เบอร์ 8 ตัวซ้ายวิ่งสอดไปรอยิงเสาไกลเล่นโจมตีพื้นที่วิ่งสลับฟันปลากับทางเลอันโดทรอสซาจะเล่นเหมือนเดิมปะวะปรากฏเปลี่ยนเลยครับอันเนี้ยผมชมนะชม detail ของอาร์เตต้าที่ไม่ตะบี้ตะบันเล่นแผนเดียวเลือกใช้แผนตามนักเตะที่มี แล้วพอนักเตะอย่างฮาแวร์ตซ์ไม่อยู่ใช้เป็นเอมิลสมิธโรแทนเนี่ยการเล่นของอาร์เซนอลคือแบบนี้ครับ จะเห็นเลยว่าครึ่งหลังทรอสซาดูมีความเป็นปีกธรรมชาติมากกว่าครึ่งแรกอย่างจังหวะเนี้ยไอคนที่เลี้ยงตัดเข้ามาวิ่งเข้ามาข้างในมันกลายเป็น บูกาโยซาก้าแทนเห็นไหมคนที่อยู่ด้านบนกลายเป็นซาก้าวิ่งตัดเข้ามาแทนแล้วทรอสซาไม่วิ่งตัดนะทรอสซายืนชิดเส้นเลยเห็นไหม คนที่อยู่ตรงเนี้ย ด้านซ้ายสุดเบอร์19ทรอสซายืนชิดเส้นแล้วเอมิลสมิธโรก็ดูเล่นเป็นเบอร์8กึ่งเบอร์10ไม่ได้วิ่งสอดเข้าพื้นที่ half space เยอะไม่ได้วิ่งโจมตีเสาไกลเยอะสมิธโรเล่นเหมือนเป็น ตัวทำเกมช่วยโอเดการ์ด อารมณ์ประมาณนี้ครึ่งแรกคนทำเกมหลักๆคือโอเดการ์ดกับซาก้า แต่ครึ่งหลังพอเปลี่ยนเอาฮาแวร์ตซ์ออกคนทำเกมก็จะเป็นสมิธโรกับมาตินโอเดการ์ดนะครับหรือจะเป็นจังหวะนี้ครับก็จะเห็นเลยว่า เชซุสเนี่ยวิ่งฉีกออกมาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะ เราก็คิด ทรอสซาหรือเอมิลสมิธโรจะวิ่งเข้าไปแทนที่พื้นที่ตรงกลางแทนที่เชซุสหรือเปล่าแต่จากภาพก็จะเห็นว่าก็ไม่นะครับเอมิลสมิธโรคนเนี้ยสีชมพูเนี่ยก็ยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมวิธีการเล่นไม่เหมือนฮาแวร์ตซ์เลยและพอเล่นแบบนี้วิธีการเล่นมันเปลี่ยนเนี่ยไอคนที่ได้เอื้อผลประโยชน์แทนมันคือฟูลแบ็ก เอาคีแรนเทียนี่ลงมาเล่นเป็นฟูลแบ็กซ้ายเติมเกมถนัดธรรมชาติเพราะตัวเองถนัดเท้าซ้ายอยู่แล้วอย่างจังหวะเนี้ยนะครับเลอันโดทรอสซาวิ่งไปอยู่ตรงเสาไกลนู่นน่ะเห็นไหมแล้วเอมิลสมิธโรถามว่าวิ่งทดแทนพื้นที่ของทรอสซาที่เป็นปีกซ้ายไหมไม่ได้ทำเหมือนไคฮาแวร์ตซ์ครับเอมิลสมิธโรก็จะเป็นคนทำเกมตรงกลางจริงๆแล้วเปิดพื้นที่ ให้คิดแบบนี้ทรอสซาเป็นปีกซ้ายและพอทรอสซาวิ่งหุบเข้าไปข้างในพื้นที่ฝั่งซ้ายมันโล่งถ้าเป็นครึ่งแรกคนที่วิ่งไปแทนมันจะเป็นไคฮาแวร์ตซ์แต่ครึ่งหลังเป็นคีแรนเทียนี่ครับที่วิ่งสอดเป็นฟูลแบ็กเลยวิ่งเติมขึ้นอย่างเดียวเติมขึ้นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นพื้นที่ฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นฟูลแบ็กเติมอย่างเดียวเติมอย่างเดียวและช่วงขึ้นเกมที่คีแรนเทียนี่เติมสูงขึ้นมาแบ็กขวาของอาร์เซนอลก็จะไม่ได้เติมสูงมากยืนเป็นเหมือน3เซนเตอร์นี่คือแท็กติกที่มิเกลอาร์เตต้าเอามาใช้ในนัดนี้นะครับคือ 4-3-3 แบบมาตรฐานไม่เล่น inverted fullback แต่ผมชอบตรงที่ว่า ใช้ฮาแวร์ตซ์ได้ดียิ่งขึ้นทีนี้ครับถ้าให้วิเคราะห์ต่อยอดเพิ่มเติมสมมุติถ้าซินเชนโกร่างกายฟิตเต็มร้อยเมื่อไหร่หรือเป็นยูเรียนทิมเบอร์เล่นแบบแผน inverted fullback จะใครก็ตามจะซินเชนโกหรือทิมเบอร์ไม่รู้ล่ะ ถามว่าถ้าเล่นเป็น inverted fullback ฮาแวร์ตซ์ยังเล่นแบบนี้ได้ไหมคำตอบสำหรับผมคือได้เพราะว่าอาร์เซนอลจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแค่คน build up 5 คนในแผนวันนี้ก็คือ back four กับ 1 คนก็คือโทมัส Partey แต่ถ้าเกิดเล่น inverted fullback มันก็เหมือนเดิมเลยครับ คนหนึ่งหุบเข้ามาอยู่ตรงกลางกับ Partey แล้วก็มี 3 เซนเตอร์มัน 5 คนเหมือนเดิม ฐานของอาร์เซนอลยังมี 5 คน เพราะฉะนั้นฮาแวร์ตซ์จะยังสามารถวิ่งสลับฟันปลากับปีกซ้ายที่ไม่ว่าจะเป็นทรอสซาหรือมาร์ติเนลลี่ได้เหมือนเดิม ผมรู้สึกว่านี่แหละ ถ้าจะใช้ฮาแวร์ตซ์ให้ work ก็ต้องแบบนี้ มิติการทำเกมมิติความดุดันในแบบของกรานิตชาก้า มันอาจจะหายไป แต่คุณเติมมิติเรื่องของการสอดขึ้นมายิงประตูได้ จากการใช้ฮาแวร์ตซ์หรือบางนัดถ้ามิเกลอาร์เตต้าวิเคราะห์ว่าไอ้มิติแบบสอดขึ้นมายิงเสาไกลของฮาแวร์ตซ์ไม่ work คุณก็แค่เอาเอมิลสมิธโรเล่นแทน หรือเอาทรอสซามาเล่นและเอามาร์ติเนลลี่เป็นปีกซ้าย ก็จะกลับไปเล่นเหมือนซีซั่นก่อน แค่นั้นเองครับ ผมรู้สึกว่า เออ ดูดีนะ ดูยืดหยุ่นดีสำหรับอาร์เซนอลเดี๋ยวรอดูกันต่อครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าวิธีการเล่นหลังจากนี้เปลี่ยน เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่ แต่ที่แน่ ๆ คือเราเห็นแล้วว่าอาร์เซนอลเล่นแบบ inverted fullback ก็ได้ เล่นแบบ 4-3-3 ปกติก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับ โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ฝากไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของช่องกันด้วยเยอะๆนะครับ ใครสนใจลงสปอนเซอร์ช่อง Petr Boat เพิ่มเติมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย